ช่วงที่ตรวจสอบนะครับเจอจุดสิ่งเจอเขาเรียกอะไรล่ะเจอ เจอปัญหานะจะเรียกว่าปัญหาก็ไม่ได้หรอกแต่ว่ามันเป็นจุดที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกไม่สบายใจนะครับก็เลยต้องทำการเปลี่ยนให้กับทางลูกค้านะครับเนาะ
แต่ก่อนที่จะ
คือท่านผู้ชมเคยได้ยินคำว่า งานงานชุบโครเมียมนะครับงานชุบโครเมียมยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็ได้นะครับ แก้มนะครับตัวนี้ การที่ได้มาซึ่งงานชุบโครเมียมเนี่ยจะมีอยู่สองอย่างนะครับอย่างแรกเลยก็คือนำนำชิ้นงานแท้นะครับก็คือชิ้นงานที่ติดรถนะครับแล้วก็นำไปชุบนะกับอีกแบบหนึ่งนะครับก็คืองานที่เป็นงานเทียบนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเส้นลักษณะนี้เนี่ยเกิดขึ้นนะครับถ้าในกรณีที่เรานำ
ซึ่งทุกวันนี้เนี่ย ใช่ครับ จะถูก
part part แท้ติดรถนะครับไปชุบนะครับบางคนอาจจะสงสัย สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกับขวัญชัยอีกแล้วนะครับก็อยู่ที่เดิมนะครับอยู่ที่ อีซูซุ คิงยนต์นะครับสาขาพิมายนะครับโคราชบ้านเราเหมือนเดิมเลยนะครับพอดีนะครับเมื่อวานเพิ่งรับรถมานะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยทำการตรวจสอบเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ย มีคิวนะครับส่งมอบเจ้าสุดหล่อคันนี้แหละครับให้กับทางลูกค้าแต่ว่า ช่วงที่ตรวจสอบนะครับ เจอจุดสิ่งเจอเขาเรียกอะไรล่ะเจอ เจอปัญหานะจะเรียกว่าปัญหาก็ไม่ได้หรอกแต่ว่ามันเป็นจุดที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกไม่สบายใจนะครับก็เลยต้องทำการเปลี่ยนให้กับทางลูกค้านะครับเนาะแต่ก่อนที่จะไปดูกันนะว่าขวัญชัยเจออะไรนะก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของขวัญชัยรถบรรทุกอีซูซุไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ โอเคมาดูกันเลยนะว่าขวัญชัยนะครับเจออะไรนะครับเนาะก็คันนี้นะครับก็เป็นตัวสองร้อยสิบนะครับก็เป็นสีขาวนะแต่ว่าแต่งเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดอ่ายืนย้ำกันชนนะครับแล้วก็ชุดอ่าชุบโครเมียมไม่ว่าจะเป็นแก้มนะครับกระจังหน้าแล้วก็ตัวกาบประตูนะครับเนาะแต่จุดที่ขวัญชัยเจอนะแล้วก็ขวัญชัยคิดว่า หลายๆคนเจอนะแต่ว่าอาจจะไม่กล้าพูดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับคือจุดนี้นะครับคือท่านผู้ชมเคยได้ยินคำว่า งานงานชุบโครเมียมนะครับงานชุบโครเมียมยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็ได้นะครับ แก้มนะครับตัวนี้ แก้มแล้วก็กาบประตูนะครับ คืองานชุบโครเมียมอะครับ การที่ได้มาซึ่งงานชุบโครเมียมเนี่ยจะมีอยู่สองอย่างนะครับอย่างแรกเลยก็คือนำ นำชิ้นงานแท้นะครับก็คือชิ้นงานที่ติดรถนะครับแล้วก็นำไปชุบนะซึ่งทุกวันนี้เนี่ยชุบเจ้าตัวไฟเบอร์หรือว่าพลาสติกก็ทำได้แล้วนะครับกับอีกแบบหนึ่งนะครับก็คืองานที่เป็นงานเทียบนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะถูกทำมาจากทางร้านเลยนะครับเนาะแต่ปัญหาที่ขวัญชัยเจอนะก็คือการที่นำแก้มนะครับไปชุบนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นมันจะเป็นลักษณะนี้ขวัญชัยไม่แน่ใจนะว่า จะมองเห็นได้มากน้อยขนาดไหนนะ เดี๋ยวจะพยายามส่องให้ดูแล้วกันนะครับลองสังเกตดูดีๆนะครับเนี่ยเห็นไหม มันจะมีรอยริ้วๆนะครับ เป็นเหมือนเส้นเห็นไหมนี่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 น่าจะชัดอยู่นะครับ มันจะเป็นเหมือนเส้นนะครับ นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย มันจะเป็นเหมือนเส้นนะครับ ตรงเนี้ยน่าจะชัดกว่าเดี๋ยวขวัญชัยหามุมให้ดูนะ นี่นี่เห็นไหมครับ เนี่ยมันจะเป็นเส้นลักษณะนี้เลยครับ เส้นลักษณะนี้เนี่ยเกิดขึ้นนะครับ ถ้าในกรณีที่เรานำ part part แท้ติดรถนะครับ ไปชุบนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยเอา part แท้ไปชุบเนี่ย มันไม่ดีกว่าเหรออ่าถ้าพูดถึงเรื่องของความแข็งแรงครับ มันดีกว่าแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันเป็น part แท้ที่เป็นของเดิมจากทางโรงงานนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นและสิ่งที่ตามมาก็คือเนื่องจากว่าวัสดุที่ใช้ในการทำเนี่ยครับเป็นไฟเบอร์ใช่ไหมครับ พอเป็นไฟเบอร์ปั๊บอ่าขวัญชัยน่ะลองคุยกับทางช่างดูหน่อยเนาะอาจจะเกิดจากว่าบางครั้งนะครับไฟเบอร์เนี่ยเขาจะมีความแข็งอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ พอมีความแข็งอยู่ในตัวอยู่แล้วใช่ไหมครับ เรานำไปชุบโครเมียมนะครับ ตอนที่ชุบโครเมียมน่ะมันก็เหมือนกับการจะพูดว่าแบบเหมือนกับ เป็นผิวมาเคลือบแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะเข้าใจกันง่ายๆเนาะเป็นเหมือนการเอาผิวมาเคลือบอะครับ ตอนที่ชุบมาใหม่ๆน่ะมันจะไม่เกิดปัญหาหรอกนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันถูกใช้งานไปแล้วนะครับ ถูกใช้งานไปแล้วหรือว่าถูกนำไปประกอบอย่างเงี้ยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ มันจะเป็นริ้วๆเนาะไม่รู้ว่าจะเห็นชัดหรือเปล่านะครับ มันจะเป็นริ้วๆมันจะเป็นเส้นๆนะครับ ลองลองสังเกตดูดีนะเห็นไหมครับนี่นี่นี่เห็นไหมนี่นี่นี่มันจะเป็นริ้วๆมันจะเป็นเส้นๆนะครับ ซึ่งบางคนก็ปล่อยผ่านไปเลยนะ แต่ว่าขวัญชัยถ้าเจอลักษณะนี้นะครับขวัญชัยจะพยายามเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าเอ่อแน่นอนแหละครับว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันเกิดขึ้นมันขึ้นมันเกิดขึ้นด้วยกระบวนการนะครับ แน่นอนเรามันเกิดขึ้นด้วยกระบวนการไม่มีใครอยากให้มันเกิดนะครับ แต่ว่าถ้าในกรณีที่ขวัญชัยเจอลักษณะนี้นะครับขวัญชัยจะพยายามเปลี่ยน part ใหม่เป็นเป็นงานเทียบเนี่ยแล้วก็ประกอบให้กับทางลูกค้าดีกว่านะครับ เพื่อที่จะให้มันดูสวยงามที่สุดนั่นเองนะครับเนาะก็ซึ่งแน่นอนแหละครับปัญหาลักษณะนี้มันมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะครับ มันเกิดขึ้นได้อยู่แล้ว อันนี้ก็ลองลองไปสังเกตรถของเราเองก็ได้นะครับว่าถ้าใครใส่เจ้าตัวหน้าชุบแก้มชุบมาเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นงานแท้เนี่ยมันจะเป็นริ้วๆประมาณนี้แหละนะครับ แต่ว่าถ้าถ้าของใครใส่เป็นงานเทียบนะ ก็จะริ้วๆแบบเนี้ยมันจะไม่มีนะ แต่บางคันก็เป็นงานแท้ก็จริงนะ แต่ถ้าชุบออกมาแล้วอะส่วนใหญ่แรกๆจะไม่ค่อยเจอนะครับ แต่ว่าถ้าใช้ไปสักพักนะครับ มันจะเจอมันเหมือนกับว่าเอ่อเนื้อของอ่าเนื้อของโครเมียมกับเนื้อของเจ้าตัวอ่าเจ้าตัว part นะครับ ที่เราเอาไปชุบอ่ะมันอาจจะจับกันยังได้ไม่ดีนะครับเนาะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวขวัญชัยปล่อยพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูด้วย เพราะว่าเป็นสเปคที่นานๆครั้งนะครับ เราจะได้เจอนะครับ ซึ่งก็คือรถขนเป็ดนั่นเองนะครับเนาะโอเคนะครับ ใครเจอปัญหาลักษณะนี้นะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ หรือว่าถ้าใครสนใจรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงนะ ก็ฝากโทรหาขวัญชัยได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ